ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Givvy City Rush วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับระยะเวลาที่ผมทำการเล่นสำหรับเกมนี้นะไม่มีการเชิญเพื่อนด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนี่เห็นไหมมีแค่การคัดลอกลิงก์แล้วก็ไม่มีการรับใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับเป็นสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะนั่นแหละนะมาดูกันนะครับผมใช้ระยะเวลาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังโอ้โหโฆษณาโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะตัวนี้นะครับสำหรับใครที่จะเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะครับเหมาะสำหรับสายฟรีถอนเข้า True Money Wallet ได้เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับผมถอนไปล่าสุดก็ได้ไม่เยอะนะทุกคนได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะก็ทำการกดคลิกที่ถอนนะครับ นี่จะโผล่เข้ามาตรงนี้นะครับการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์นะทุกคนแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะทุกคนจะมีค่าธรรมเนียมด้วยก็คือค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมการรับเหรียญนะครับอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ตอนนี้ผมก็หมดแล้วแหละผมแลกไปหมดแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันนะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะที่ผมทำการถอนเข้า True Money Wallet ไปเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนสำหรับใครที่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันแล้วก็ทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ให้ด้วยถอนใช้ระยะเวลาไม่ถึงสองนาทีทุกคนเข้าไวมากๆทุกคนโอ้โหเกมนี้ถือว่าคุ้มนะเหมาะสำหรับสายฟรีด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูแล้วกันนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่นมีคนถามเข้ามาพี่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการเล่นเกมนี้นะผมก็อยู่ในโลกที่สองเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโลกที่หนึ่งก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะ ผมใช้ระยะเวลาในการเล่นเริ่มตั้งแต่ทำคลิปเลยนะทุกคนตั้งแต่หนึ่งเดือนที่แล้วประมาณเดือนธันวากว่าๆประมาณวันที่สิบห้าธันวานี่แหละผมเริ่มทำการอัพคลิปนะทุกคนสำหรับคลิปล่าสุดที่ผมทำคลิปแรกเลยนะแล้วก็คนดูประมาณหมื่นกว่าคนนี่แหละนะทุกคนลองไปหาดูได้ผมทำการอัพคลิปไว้อยู่แล้วก็ผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกทุกคนเพราะมันมีการดูโฆษณาทุกคนโฆษณาค่อนข้างที่จะเยอะผมก็เลยไม่อยากดู หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนผ่านไปประมาณ เกือบยี่สิบวันทุกคนเกือบยี่สิบวันนะผมก็เล่นอยู่นะเข้าได้รับวันวันละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญนะทุกคนหรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นเท่าไหร่ต่อวันที่ผมทำการรับได้ มาดูอัตราแลกเปลี่ยนนะทุกคนที่ผมทำการรับนะทุกคนช่วงที่ผมเล่นแต่ละวันนะครับหลักๆแล้วนะทุกคนที่ผมทำการเล่นทั้งหมดนะเล่นทั้งหมดเลยใช้ระยะเวลาไม่เกินยี่สิบวันหรือไม่เกินสิบห้าวันประมาณนี้แหละนะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเพราะแต่ละวันนะครับได้ไม่เท่ากันนะครับบางครั้งผมขี้เกียจดูวิดีโอสำหรับใครที่ขยันขยันหน่อยนะครับบางครั้งก็ได้วันละ ศู ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูต่อวันกันนะครับปกติแล้วนะทุกคนการรับเหรียญนะครับเราจะได้รับต่อเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์หรืออยู่ที่ สามสิบสี่ สตางค์ทุกคนโอ้โหน้อยมากๆเลยแต่ถ้าเพื่อนๆนะทุกคนทำการเล่นต่อวันล่ะนะทุกคนสูงสุดที่ผมเคยทำได้ต่อวันนะทุกคนต่อวันนะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเท่าไหร่ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ก็ตกวันละสามบาทสามสิบแปดสตางค์นะครับผมเล่นไม่เกินยี่สิบนาทีนะไม่เกินสิบห้านาทีประมาณนี้นะเพราะถ้าเพื่อนเล่นเกินประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีจะโดน วี พี เอ็น ซึ่งเสียเวลามากๆในการเล่นทุกคนเพราะตัวนี้นะครับถ้าเราโดน วี พี ก็คือเราต้องเลิกเล่นไปก่อนนะครับรอให้ผ่านไปวันสองวันก่อนนะครับซึ่งผมโดนไป สามสี่ ครั้งแล้วนะผมก็เลย ใช้ระยะเวลานานในการเล่นนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนนะทุกคนมาดูกันก็คือถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสามสอง นะแล้วก็บวกค่าธรรมเนียมเข้าไปอีกนะครับที่เราจะต้องจ่ายก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ก็คือเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ก็คือ ยี่สิบสามจุดหกสาม บาทนะทุกคนรวมภาษีเรียบร้อยหรือรวมค่าธรรมเนียมเรียบร้อยนะก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม บาทประมาณนี้แหละนะรวมๆแล้วนะทุกคนถ้าเพื่อนเล่นต่อวันตัวนี้ถอนได้จริงนะปัจจุบันนะทุกคนไม่ใช่เกมทดลองก่อนเปิดตัวด้วยนะครับผมคิดว่าเกมนี้คุ้มนะเปิดทิ้งไว้ก็สามารถรับได้แล้วจะตกวันละ สอง บาทถึง สาม บาททุกคนไม่รู้ว่ามองว่าคุ้มหรือเปล่านะตัวนี้สำหรับใครที่ทำการถอนไปก่อนผมนะก็เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันว่าถอนไปกี่ครั้งแล้วนะครับผมมองว่าคุ้มอยู่นะสำหรับเกมนี้ถ้าเราทำการเล่นได้วันละอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ก็ตกวันละบาทแล้วนะทุกคนมาดูกันนะทุกคนว่าการหาคะแนนมันจะเป็นยังไงนะตัวนี้ก็จะเป็นการดูวิดีโอร่วมด้วย มาดูกันนะครับสำหรับการหาคะแนนแล้วก็การเล่นนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โลกที่สองเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านโลกแรกนะทุกคนนี่จะเป็นโลกผืนทะเลแบบนี้นะทุกคนนี่ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เล่นอยู่ก็เล่นสะสมคะแนนไปเรื่อยๆโยงไปเรื่อยๆตัวนี้นะครับท่านเพื่อนโยงโอ้โหโฆษณาโผล่มาอีกแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาพูดนะ ก็คือถ้าเราทำการโยงไปเรื่อยๆโยงเชื่อมเกาะไปเรื่อยๆนะครับนี่โยงเชื่อมเกาะไปเรื่อยๆนะสังเกตรูปกุญแจของผมนะครับมีแค่สองเองมาดูถ้าผมเชื่อมไปเรื่อยๆล่ะจะมีการเพิ่มดอกกุญแจมาไหมนะทุกคนมาดูกันนะครับก็เชื่อมไปเรื่อยๆได้เลยนะนี่เห็นไหมทำการอัพไปก่อนนะครั้งละ สี่หมื่น กว่าทุกคน โอ้โห เยอะมากๆเลยนะ ทำการเชื่อมเกาะไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้รับดอกกุญแจเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อจะทำการอัพเกาะแล้วก็เปิดเห็นไหม เราได้รับอยู่ที่ เก้าพัน กว่าคะแนนแล้วทุกคน โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้เราได้แค่ สี่พัน กว่านะทุกคน เราเพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะครับ มาดูกันว่าเราจะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์หรือเปล่า มาดูกันนะครับ เราก็ทำการกดคลิกเชื่อมเกาะไปเรื่อยๆได้ทุกคนนี่เห็นไหม เราเพิ่มเรียบร้อยแล้วทุกคนเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์แบบนี้นะครับ ผมมองว่าคุ้มนะสำหรับเกมนี้สำหรับใครที่เป็นสายฟรีอยากขุด wallet เข้า True Money Wallet นะ ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานไม่เกิน สิบห้า วันถึง สิบเจ็ด วัน ขึ้นอยู่กับ การเล่นของเพื่อนๆด้วยนะครับ โอ้โห โฆษณาโผล่มาอีกแล้ว เดี๋ยวเรารอกาออกนะทุกคน รอกาออกก็รออีกประมาณสิบกว่าวินะครับ ก็รอกดกาออก กดกาออกอีกครั้งนะครับ แบบนี้นะ เห็นไหมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ ผมเล่นไม่เกิน สิบห้า วันถึง สิบเจ็ด วันนะ ถ้าเล่นแบบจริงจัง ถ้าไม่โดน วี พี เอ็น ทุกคนก็คือสำหรับใครที่ใช้เน็ต วี พี เอ็น ก็จะโดน สำหรับใครที่เล่นแบบเน็ตธรรมดาก็จะโดนนะ ถ้าเล่นนานๆ เล่นไม่เกิน ยี่สิบ นาทีทุกคน อย่าเล่นนานนะ มันจะโดน วี พี เอ็น นะ โอ้โห ไม่ค่อยคุ้มเลยนะ สำหรับเกมนี้ถ้าโดน วี พี เอ็น บ่อยๆ ใช้ระยะเวลานานมากๆ เข้าเล่นให้ถึงวันละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์แบบนี้ก็ถอนไปเรื่อย สะสมไปเรื่อยๆ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ ลองไปเล่นดูได้นะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ในการถอนเข้า True Money Wallet สำหรับใครที่อยากถอนเข้า PayPal ก็จะเยอะมาหน่อยนะ จะอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์ สี่สิบห้า ศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะทุกคนประมาณนี้เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์นะ พวกนี้นะครับก็ลองไปถอนดูได้ แต่เป็นสกุลเงินอื่นนะครับ ก็จะถอนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์ ถอนขั้นต่ำไม่เยอะนะ แต่ถอนเข้า True Money Wallet ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน สำหรับใครที่โดนโฆษณาบ่อยๆนะครับ สองถึงสาม ครั้งแล้วเหรียญไม่เพิ่มทุกคน เหรียญไม่เพิ่มโอ้ย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหรียญไม่เพิ่มสักทีเพื่อนๆนะครับหยุดเล่นไปก่อนนะทุกคนหยุดเล่นไปก่อนนะ รอวันถัดไปนะครับ ถึงจะสามารถทำการอัพเหรียญขึ้นมาได้นะทุกคนหรือจะสามารถทำการปั๊มเหรียญขึ้นมาได้นะ ประมาณนี้แล้วกันลองไปเล่นดูได้สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรเม้นใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองแลกเปลี่ยนปัญหากันนะทุกคนสำหรับใครที่ถอนแล้วนะทุกคนเม้นใต้คลิปหน่อยละกันว่าถอนไปเท่าไหร่กันแล้วบ้างนะ ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ ผมสอนเพื่อนเล่นคร่าวๆนะครับ ก็มาสรุปให้ฟังนะว่าเกมนี้ผมใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ในการถอนเข้า True Money Wallet เกมนี้นะปัจจุบันยังถอนได้ปกติอยู่เพื่อนๆรีบถอนเลยนะ อีกเดือน สอง เดือน สาม เดือนแบบนี้อาจจะบินก็ได้นะครับ ต้องรอติดตามนะสำหรับเกม Givvy City Rush นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ